ปื๊ดนะครับ บรรยากาศดีดีครับพี่น้องนะฮะ เป็นทุ่งนาแหม แล้วก็มีพวกเถียงนานะครับ แล้วก็มีบ่อปลาเพิ่นเลี้ยงนะครับ เป็นบรรยากาศ ลมหายใจก็สะอาดบริสุทธิ์ดี แล้วก็วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับพี่ ตัวปืนหนังสติ๊กให้ดูสดๆว่าเป็นยังไงบ้าง ยิงหลายๆนัดเป็นไงบ้างครับช่าง แล้วก็รีวิวตัวเลเซอร์ให้ดูหน่อยนะ มันเข้ากันดีไหมนะฮะ ไปดูกันเลยคุณพี่นะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิว รีบๆรีวิวจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะฮะ ไป ตัวปืนนะครับ มันจะมีตัวติดกล้อง red dot หนึ่งตัวนะครับ สามารถติดได้หรือว่าเราก็ติดเลเซอร์แบบนี้ก็ได้ แล้วแต่เราเลือกนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ลงสีนะ เป็นไม้ตะโกนะครับ สวยมาก เป็นกำคอร่องนิ้ว ตัวนี้เป็นตัวกำคอเรียบๆ กำคอร่องแก้มก็ได้นะฮะ เอาไว้ตรงไหนดี เอาตรงนี้แล้วบรรยากาศดีนะครับ เบ้ย หม่องว่างก็ได้ โอเค ส่วนลูกกระสุนผมแถมเป็น 9 มิลให้ 100 นัดนะครับ 9 มิลจะหาซื้อได้ยาก เป็นลูกใหญ่นะครับ ซื้อตามร้านธรรมดาจะแพงมาก เม็ดหนึ่งก็ตกประมาณ 6-7 บาทเม็ดหนึ่งนะฮะ แต่ผมแถมให้ 100 นัด ถ้าจะให้ดีก็สั่งซื้อในเน็ตพี่ จบนะ ไม่ต้องไปวิ่งหาซื้อมันจะถูกกว่านะครับ ส่วนลูก 8 มิลที่ไหนก็ได้พี่ เยอะแยะครับ จบ ยิงก็ระยะสักตืดตืดตืดประมาณ 11 เมตรพอดี ก็หวังผลเรานั่นแหละ เหยียบนะครับ สไลด์ เสร็จแล้วหน้าที่เราก็ไปตั้งเลเซอร์แบบนี้ให้มันตรง ให้มันตรงกันนะครับ น่าจะประมาณนี้แล้วกัน โอ้โห เสียวมากพี่ เสียวมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวจะเข้าบ้านไม่ได้นะครับ แม่บ้านก็ยิ่งขี้บ่นอยู่ ไป ใส่ลูกนะครับ เหยียบ โอ้โห แล้วลูกที่ผมใช้เป็นลูก 9 มิลนะครับ เป็นลูกที่มีน้ำหนัก เหมาะกับสัตว์ใหญ่ๆอะไรต่างๆที่เขาจะเอาให้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะไล่เราก็เปลี่ยนไปใช้ลูกแก้ว หรือว่าใช้ยางมันบางลงเอาไปหน่อยนะ เลือกก่อนไม่รู้จะเอาตัวไหนนะ เอามีตรงนี้ข้างล่างตัวนึง เอาสูงน่ะ โอ้โห หวาดเสียวมากครับพี่ รีวิวชุดนี้นะครับ ถ้ามันผ่านไปด้วยดี ผมจะปลื้มมากพี่นะครับ เพราะว่า <laughs> เสี่ยงมากนะฮะ เสี่ยงเข้าบ้านไม่ได้ โอเค โอ้โห กลัวโดนเบาะนะครับ แล้วมันเป็นลูกเหล็กด้วย แรงทะลุมันจะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ใส่ลูก ลูกกระสุนได้ตั้งแต่ 8 มิลนะครับ ที่ผมใช้อยู่เป็น 9 มิลนะฮะ โอ้โห ดังโคตรดีเลยคุณพี่นะครับ ใส่ใหญ่ไปถึง 16 มิลก็คือลูกแก้วนะครับ ได้หมดนะครับ แล้วแต่สะดวกแล้วแต่มีแล้วกัน บางไหมนะครับ เอาบนกระจกนะครับ ด้านขวาสุด โอ้โห นะฮะ ความแรงสบายมากพี่ ถ้าถามว่าล่าได้ไหมโอ้ยไม่ต้องถามพี่นะครับ เพราะว่าหนึ่งเรื่องลูกเหล็กก็แรงแล้วก็ความแรงเนี่ยมันยางมัน10เส้น หนังสติ๊กมือเราแค่2เส้นนะครับ อันนี้มันต้องใช้เท้าเหยียบเพราะว่าแรงมันแรงมาก ใช้เท้าเหยียบไล่ลงไปเรื่อยๆนะฮะ เอาให้มันลั่นแบบนี้แกลกแล้วก็ อีก3เป้านะฮะ ใจหาย นะครับ ลูกที่ผมใช้ก็เป็นลูกเหล็กนะครับ สั่งในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ผมก็แถมให้100นัดจะสั่งซื้อเพิ่มก็ได้นะครับ คืออะไหล่มันหาซื้อง่ายนะครับ เรื่องยางอะไรต่างก็หมดฟันท้ายแตกหักอะไรต่างก็ติดต่อผมง่ายดีพี่ เหลืออีก2อันนะครับ <laughs> มันโผล่มานิดเดียวนะฮะ อันนี้ล้อรถเลยนะ โอ้โห คุณพี่กำลังจินตนาการเอานะ ถ้าเกิดเราใช้งานเองใช้งานจริงๆอะไรต่างๆมันจะหวังผลได้ก็ ถ้ามันไกลนะครับ ผมตั้งกล้องไว้ประมาณ10กว่าเมตร12เมตรนะครับ ถ้าเรายิง20เมตร คุณพี่ก็เล็งข้ามหัวเอาหน่อย ลูกก็จะย้อยลงนะฮะ เพราะว่าเลเซอร์เนี่ยเลเซอร์มันจะวิ่งตรงเหมือนเดิมมันนะครับ อีกนัดสุดท้ายนะครับ มันโผล่มาครึ่งหนึ่งมัน เป็นรถมอเตอร์ไซค์เลยแหละจะโดนไหมนะฮะเปิดนะครับ โอ้โหไม่โดน ผมเล็งข้ามหัวไปหน่อยผมกลัวโดนรถนะครับ เอาใหม่นะฮะ นั่นเมื่อกี้ตะหงิดตะหงิดมันจะโดนรถไหมนะผมก็เลยเล็งสูงมาหน่อยนะปรากฏว่าลูกข้ามหัวนะฮะเหยียบหน่อยนะครับ เอาลงมาต่ำหน่อยนึงแล้วกัน โอ้โหโล่งโล่งอกทีนะครับ ก็เล็งลงมาหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมแขวนไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ มาคุยกัน บรรยากาศดีดี โอเค ตรงนี้ ไป4 นาทีกว่าพอดีนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ฟืบ บรรยากาศบรรยากาศพี่น้อง จักสิเว้าลาวจักสิเว้าไทยจักสิเว้าโคราชนะฮะภาษายังงงอยู่นะครับเว้าบ่ชัดจักอัน ส่วนเรื่อง ไปดูว่าถ้าเกิดเราจะสั่งจริงๆได้อะไรบ้างนะครับ เขาจะมียางแบบนี้ให้2ชุด เป็นยาง10แรงดึงขนาด5มิลนะครับ เปลี่ยนยางยากไหมบางคนเขาไม่รู้เขาก็ไม่รู้จริงๆนะเปลี่ยนยางแบบนี้ถอดดึงตัวนี้ออก แบบนี้ฮะเห็นไหม ปลดแบบนี้ ถ้าเราจะใส่กระสุบเข้าไปแบบนี้นะครับ สุบเข้าไปให้มันซอดแล้วก็ดึงเข้าไปบุ้ยสุบนะฮะประมาณนี้นะฮะพี่ มียางติดกันลื่นให้ง่ามทำเซฟกันลั่นสำคัญมากผมพูดทุกรอบนะครับเพราะว่ามันการมันรูดลั่นอะไรต่างๆนิ้วมือเราไม่มีขายตามเซเว่น ตัวนี้เนื้อไม้ตะโกจะเป็นแบบนี้ เนื้อมันจะออกขาวๆปน เทาๆนะครับ เป็นไม้ที่ไม่มีรอยแตก เป็นไม้ที่มันไส้มันไม่เน่านะครับ ข้อดีมันเป็นอย่างนี้เนื้อมันจะแน่นไปหมดเลยนะครับ อาจจะแตกต่างแค่สีแค่นั้นเอง ผมโปรปกติแล้วตัวปืนตัวเดียวเนี่ยผมโปรอยู่1,900นะครับเลเซอร์ด้วย500เป็น2,400ผมโปรวันนี้วันที่4เดือนสิงหาคมผมถ่ายทำบรรยากาศดีมากนะครับ ผมโปร2,000 2,000 บาทได้หมดนี้เลยก็มีลูกกระสุนให้100นัดแล้วก็มีตัวเลเซอร์แบบนี้นะครับแสงเขียวชาร์จได้เป็นถ่านก้อนใหญ่ ไกปืนแรงต่างสแตนเลสนะครับลงตัวหมดเลยพี่ไม่ต้องนั่งทำเป็นกำคอ จับกระชับมือได้มีกำคอร่องแก้มเขาเรียกว่ากำคอร่องแก้มแบบนี้นะ แล้วก็มีตัวใหม่นะฮะ โปรราคาเดียวกันนะครับ ผมจะแขวนแป๊บหนึ่งนะฮะกลัวมันจะ หักไปนี่ได้อยู่ได้อยู่นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่เพิ่งทำเสร็จตัวแรกก็เอามาเลยแล้วทีมงานกำลังประกอบอยู่เยอะแยะครับพี่มีเยอะครับมีเป็นร้อยตัวเลยนะครับแต่ว่าเพิ่งจะเสร็จ ตัวนี้เป็นตัวกำคอล่องนิ้วนะแบบนี้ครับตัวนี้ยังไม่ได้ลงสี ถ้าลงสีแล้วมันก็จะออกเงาๆแบบเดียวกันนะฮะ แบบนี้นะครับคุณวิจะสั่งไม่ลงสีก็ได้ลงสีก็ได้นะครับแล้วแต่เลือกจะเอาติดกล้อง red dot แบบนี้ก็ได้นะครับจะติดเลเซอร์ก็ได้แล้วแต่ชอบครับโปรราคาเดียวกันราคา 2,000 ได้กล้องนะครับหรือจะเอาเลเซอร์เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งส่วนยางมีให้2ชุด ตัวรางเหล็กกัลวาไนซ์นะครับมันจะฟิตเพี้ยพอดีเลยขอบมันจะมนหน่อยมันจะไม่เป็นเหลี่ยมเหยียบไม่ไปนะครับถ้าคุณพี่เหยียบไม่ไปแสดงว่าขอบสันมันคม ใช้รางสแตนเลสเหยียบไม่ไปนั่นแหละฮะเป็นที่สันมันผิวมันลื่นนะแต่ขอบมันคมมันไปไม่ได้นะฮะเสร็จแล้วตัวกล้อง red dot เดี๋ยวผมดูบรรยากาศให้นะครับพี่ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเราถอดตรงนี้ออก ตัวกล้อง red dot นะครับไฟมันจะยังไม่ติดเห็นไหมครับ ยังไม่ติดให้เราเปิดตรงนี้ ผมก็เอาสดๆตอนเปิดฟึบ นะครับ มันติดแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอ้เป็นแสงเขียวอยู่นะครับอยู่ข้างๆนู่นเห็นไหมแสงเขียวอยู่ด้านข้างขวามือให้เราไปตั้งเอานะครับ เปิดไปเรื่อยๆนะครับแสงเขียวเล็กๆนะครับ ดับฟึบแล้วก็จะเป็นแดงไหมเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวแสงมัน เขาเรียกว่าแสงแดงปรับ หมุนตรงนี้นะครับ อย่าลืมปิดไว้นะฮะพี่เดี๋ยวแบตมันจะหมด เวลาถ่านหมดนะครับใช้ไขควงแบนหมุนตรงนี้ออกมันก็จะมีถ่านอยู่เป็นแบนอยู่ด้านในนะครับขายอันละ10 บาทตามร้าน DIY ร้านอะไรต่างๆทั่วไปที่ขายถ่านปรับซ้ายขวาตรงนี้ครับ ปรับบนแบบนี้เวลาตั้งก็ตั้งให้มันเป็น90องศาแบบนี้อันนี้ด้านบนขึ้นลงปรับแสงไฟด้านข้างก็ซ้ายขวา นะครับอย่าลืมปิดอันนี้ไว้กันฝุ่นแรงต่างนะครับอันนี้วิธีใช้กล้องนะครับ ก็เน้นกลางวันก็ใช้กล้องนะครับยิ่งกลางคืนแรงต่างคุณพี่ก็ใช้เลเซอร์แบบที่ผมเนี่ยเวลาตั้งเลเซอร์ก็เหมือนกันนะครับตั้งให้เป็นขนาดแบบนี้ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เนี่ยอันนี้รีวิวการใช้งานจริงๆนะครับตั้งแบบนี้ หมุนแล้วก็ ให้ตัวหนึ่งอยู่ด้านบนไอ้ตัวนี้อยู่ด้านข้างแบบนี้นะครับคุณพี่เปิดปิดด้านหลังแบบนี้ฟึบนะครับเลเซอร์ แสงเขียวชาร์จได้มองเห็นกลางวันทั้งกลางคืนด้วยนะครับข้อเสียกลางวันนกมันจะตื่นเท่านั้นเองไก่มันจะตื่นนะครับ ถ้าเป็นกระรอกกระแตต่างๆได้หมดนะฮะไม่มีผลกลางคืนดีมากครับ เวลาหมุนก็ ล็อกตัวกลางก่อนเสมอนะฮะล็อกตัวกลางแล้วมันก็จะแน่นอันนี้เสร็จแล้วมาล็อกด้านข้างเท่านั้นครับพี่การใช้งานอย่างอื่นก็ค่อยๆดูเอาเดี๋ยวก็เป็นเองนะฮะ เหมือนมอไซค์อ่ะพี่เราไม่มีแล้วก็ขี่ไม่เป็น มีก็เดี๋ยวมันก็เป็นเองเดี๋ยวไปดูบรรยากาศ หอบแล้วพี่น้อง <laughs> นะครับแก่แล้วอายุเยอะแล้ว40กว่านะครับ43 44เดี๋ยวผมแขวนตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศสดๆนะครับ เกือบพลาดแล้วเกือบไม่ได้เข้าบ้าน อันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ผมเองนะครับ แล้วก็พยายามจะตั้งได้เยอะที่สุดตั้งได้เท่านี้นะครับ กระจกมันตั้งไม่ได้ด้านหนึ่งไปดูบรรยากาศ เบอร์โทรเดี๋ยวผมทิ้งเดี๋ยวผมพาไปดูให้นะครับแม่งก็รีดูเอานะครับเนี่ยตัวกล่องตัวแตกหมดนะครับ แตกหมดทะลุหมดพี่แค่นี้เอง ผมเคย test นะครับอยู่ที่4กระป๋องทะลุหมดเลยนะครับ แต่ว่าอันที่5ไม่ได้ test นะครับ เนี่ยฮะตามเลเซอร์เราเลยทะลุหมดครับเข้าด้านนี้มาออกด้านนี้ เนี่ยตัวกล่องเดี๋ยวผมก็จะเก็บให้หน่อย เพราะว่ามันเป็นนาเขานะฮะ มันเป็นนาผม เนี่ยรูออกมันจะกลมดีพี่ทะลุแบบนี้เลย เข้ากลางหมดเลยนะฮะ อันนี้เป็นยังไงบ้าง นะครับ ติดด้านบน แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับ เข้าบนหมดเลย ระยะก็นู่นเลยตัวกล้องที่ผมตั้งอยู่นะครับโอเคนะครับฝากกดติดตามนำเด้อคุณพี่ฝากกดแชร์หน่อยก็ดีนะขอบพระคุณครับนี่ก็คือกำคอล่องนิ้วนะครับหรือจะเอาเป็นตัวกำคอเรียบๆกำคอล่องแก้มก็ได้เรียกได้นะครับตัวจับมันต่างกันเรื่องตัวจับอย่างเดียวกระชับมือหน่อยนะแบบนั้นเรียบๆเนี่ยตัวยางมีให้ครบหมดเลยนะครับ ผมทำตลาดนะตอนนี้ถูกที่สุดในเมืองไทยนะครับแล้วก็ส่งจริงด้วยแล้วก็มีสินค้าเลยครับข้อดีตรงนี้แหละ จะได้ของชวนพี่ สินค้ามีเลยนะฮะ065นะครับ0979599อันนี้เบอร์โทรผมนะครับให้ง่ายคุณพี่ก็ทักไลน์มาเลยเอาตัวนี้เอาตัวนี้บรรยากาศตัวนี้นะเอาชื่อที่อยู่เบอร์โทรผมจบครับพี่ ฝั่งภาคอีสานนะครับแล้วก็กทมนะฮะส่งวันเดียวถึงเลยนะครับตะวันออกเฉียงเหนือแรงต่างอาจจะ 1-2 วันนะครับ ภาคใต้นราธิวาสนครอะไรต่างนะฮะนครศรีธรรมราชนี่ก็อยู่ประมาณ2วันนะครับ ผมส่งไปปัตตานีอะไรต่างก็2วันฝั่ง2วันหมดนะฮะพี่เบอร์โทรเบอร์นี้นะครับอันนี้ตัวยางนะครับ ส่วนเรื่องการดูแลรักษานะครับแค่ใช้น้ำมันอย่างเดียวน้ำมันโซนิกน้ำมันอะไรก็ได้น้ำมันหล่อลื่นใส่ตรงรางเหยียบมันนั่นแหละครับพี่ให้มันลื่นๆเท่านั้นมันก็ยิงดีแล้ว โอเคการดูแลรักษาเท่านี้ผมแนะนำ คลิปนี้ได้ดีที่สุดแล้วนะครับพี่แล้วก็มีรีวิวสดๆให้ด้วยยิงหลายนัดไม่ได้ตัดต่อทางนั้นนะพี่ ส่วนเรื่องปืนนะฮะอยู่ที่บ้านเยอะแยะเลยเขาทำให้นะครับมีส่ง สั่งปุ๊บส่งเลยไม่ต้องนั่งรออะไรต่าง <laughs> นะไม่ต้องมาถามกันด้วยว่าถึงหรือยังถึงหรือยังอะไรต่างนะครับวันเดียวทั้งนั้นนะฮะ โอเคขอบพระคุณครับผม เดินแค่นี้ผมก็เมื่อยแล้วนะฮะ โอเคขอบพระคุณครับลำลาแล้วฮะ